น้องพี่น้องออกมาเก็บขยะตรงนี้ด้วยค่ะ
ที่ชื่อว่าน้องพีชกับน้องอ๋อมน้องอ๋อมเนาะน้องอ๋อมนี่คือลูกเสือสำรองทำความสะอาดตรงนี้ควบคุมอย่างเข้มงวดโดยพี่เนเน่ อ่าพี่เน่เป็นคนคิดมากถึงกระทั่งทุกวันนี้ผมยังหยิกอยู่เลยเพราะน้องเป็นคนคิดมาก อ่า พี่เนเน่จะเป็นคนที่เข้มงวดนะครับขยะทุกชิ้น เนเน่จะผ่านมือเนเน่ไม่ได้ผ่านตาเนเน่ไม่ได้เนเน่เป็นคน ดูสิดูทางโน้นคือพี่เนเน่ขยะซ่อนอยู่ไหนเนเน่ก็จะหยิบมาให้ได้เป็นตัวอย่างของน้องๆนะครับอ้าวน้องพีทรอพี่เนเน่ด้วย เดี๋ยวพี่เนเน่กระโดดกัดหู จะเป็นการลงโทษด้วยกฎของลูกเสือนะครับตอนนี้พี่เนเน่เป็นลูกเสือสามัญพาน้องๆลูกเสือสำรองทั้งสองคนเก็บขยะ รอบบริเวณ พีทหันหน้ามาหน่อยทำท่าสวยๆหล่อๆ เด็กชายซีฟู้ดจากร้อยเอ็ดนะครับส่งเข้าประกวดอำเภออะไรนะ ร้อยเอ็ดอะไรอำเภออำเภออะไร อำเภอคอพอกมีที่ไหนวะหนองพอกเหรอจากย้ายมาจากอำเภอหนองพอกร้อยเอ็ดนะครับตอนนี้มะม่วงของพวกเรา ออกผลนอกฤดูกาลนะครับเพราะช่วงเมษาที่ผ่านมาแล้งมากไม่ออกลูกไม่ติดลูกแต่ตอนนี้เดือนกรกฎาคมนะครับลูกออกมาเต็มต้นเลย อ่าจะเหลือถึงสุกไหมเนาะ นี่คือมะม่วงอ่าออกลูกเองนอกฤดูกาลนะครับอันนี้คือต้นน้อยโหนงน้อยโหนง น้อยหนาน้อยหนาพันเพชร เพชรปากช่อง ต้น สวยลูกใหญ่แต่ยังไม่เคยได้กินเลย นะครับไม่รู้ใครเอาไปกินก่อนเออนี่อันนี้คือความภูมิใจของพวกเรานะครับ ต้นรวงผึ้งรวงผึ้งที่เป็นต้นไม้ประจำรัชกาลที่สิบที่เราปลูกไว้เป็นเวลาตอนนี้สามปีแล้ว ต้นใหญ่กำลังดีเติบโตเติบโตง่ายครับเดี๋ยวจะให้เป็น ต้นไม้ประจำโรงเรียนของพวกเรานะครับ ต้นรวงผึ้งต้นรวงผึ้ง คนนี้คือน้องเชฟนะครับ น้องเชฟลูกชิดเป็นผู้พิทักษ์ความสะอาดนะครับ
ครูบอกได้ครูบอก
วันนี้ น้องเชฟรู้สึกหงุดหงิดเพราะไม่มีขยะให้เก็บเลยเขาเก็บกันไปหมดแล้วโรงเรียนเราไร้ขยะนะครับโรงเรียนเป็นโรงเรียนที่สะอาดไร้ขยะ เออ น้องๆทุกคนช่วยกันรักษาความสะอาดเป็นอย่างดีนะครับทุกเช้าเราก็จะเก็บขยะ ตามจุดต่างๆโรงเรียนเราอาจจะไม่มีสิ่งปลูกสร้างที่สวยงามไม่มีอะไรมากมายแต่ว่าเราเน้น ซึ่งถึงซึ่งความสะอาดเพราะความสะอาดเป็นความสวยงามที่ไม่ต้องลงทุนนะครับ ใครเข้ามาในโรงเรียนของเราต้องประทับใจในเรื่องของความสะอาดและก็ความสดใสน่ารักของน้องๆ อะไรกันเนี่ยเดี๋ยวลาดลิ้นแผ่นใหม่ดู แหม
ค่ะ
อันนี้ก็มีด้วยเลยแหมตังเมกับโอ้ทำไมน้ำหนักจะเอากันอยู่นี่เฮ้อตึงตึงตึง
แกเป็นที่แม่